ປ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ຄົນຫຼາຍຫຼາຍສາຍຍາວ ແນມເບິ່ງປ້າງາມຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ເປັນປີທຳອິດທີ່ວ່າ มีกันเจือนแล้วก็ลงสบายลอยกระทงพี่น้องเอ้ย บ่คือแต่ละปีย่างลุย ลุยป่าลุยดงลงมาแคมของหรือว่าริมโขงสะหวันนะเขต แล้วก็มีขี้ตมว่าจ้างคนลงมาลงลอยกระทงให้พี่น้องเอ้ยผู้ละสิบพัน สามพันหรือว่ายี่สิบบาทสี่สิบบาทพี่น้อง แต่มื้อนี้เฮามีโอกาส ได้ย่างลงมาเองกับมือถือกระทงลงมา ถือว่าสุดยอดหลายพี่น้อง เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าภาคภูมิใจของชาวเมืองนครไกรสอนพรหมวิหาร กราบสบายดีพี่น้อง สำหรับตอนนี้ Baonoy Indy เอารถไปจอดไปเทียบไว้ ก็คือมาลอยกระทงอยู่ที่ สวรรค์แคมของพี่น้อง ตอนนี้ก็รู้สึกว่า มีวงดนตรีหลายวง ที่ว่าใน ในแจ้งการว่าห้ามมีวงดนตรีก็คือวงดนตรีใหญ่เนาะแต่ว่าวงดนตรีน้อยๆเสียงดังๆก็มีได้ ตอนนี้บ่าวน้อยเปิดมุมไว้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ นี่ก็คือเทศกาลบุญช่วงเฮือ นครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตนั่นเอง
ยังบ่ทันแม่อุก
อาจจะมีเสียงรบกวนแน่ก็ต้องรับชมกันนะพี่น้อง
ให้ซีมพี่น้องเอ้ยอย่าสิซีมหลายได้อย่าซีมหลายได้ อ่าอยากกินอยากกินสิซีมได้ก็แล้วแต่บ่ได้ยันลุกบ่ได้ยันจมขอเพียงแต่ว่าพี่น้องเข้ามาอุดหนุนทางพี่ก็ดีอกดีใจกันล่ะพี่น้องก็ได้เอาฮีบเข้ามาฮีบเข้ามาบ่ได้ต้องการสิ่งใดของฮอตสูตรดั้งเดิมกินแล้วหอมหวาน
บุญทรง บุญทรงเพิ่นมาเป็นอันมันหมุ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 นอยู่นี่ไหน ฮะ บ่อย บ่อยหยัง เอาคุณผู้ชมใจหลายๆนะ บาวบุญทรงขึ้นมาเป็นสายาไม้เล่าพี่น้องนะเมื่อก่อนคุณจะใส่สายาลูกแม่น้ำของผู้เดียวคืออาจารย์บุญ เออ อันนี้น้ำเติมพี่น้องเราโทรศัพท์โตแบบมีสายนะใส่หนึ่งซิมโดยพี่น้องได้รุ่นนี้สามารถใส่ได้หนึ่งซิมนะใส่ศูนย์สามศูนย์ใส่ศูนย์สามศูนย์มาได้พี่น้องนะ พิเศษก็ตอนนั้นก็คืออัตราค่าโทรเพียงแต่สองร้อยห้าสิบกีบต่อนาที เอาพี่น้องเนาะเออ
เราเมื่อยเลยพี่น้องกินกระแลมซะก่อนนะ อะไร ยังบ่แข็งซ้ำ กระแลมหลอดพี่น้อง ตอนนี้เราเมื่อยเนาะพี่น้องเอากระแลมหลอดก่อน หลอดได้ไง ห้าพัน นี่กระแลมหลอดนะพี่น้อง หลอดละพันกีบห้าบาทพี่น้อง ห้าบาทห้าบาท ทางฝั่งไทยเบิดเบิง คือว่าอะไรน้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้อาจจะเลอะไหล ว่าผิดพลาดทางใดก็ต้องขอโทษ ตอนนี้บอลน้อยบินที่เมื่อยแห้งซื้อกระแลมมากิน
เอาเอาเอาเบิ่งเนี่ย มันก็กินข้าวปุ้นก่อนนะหิวข้าว
เอากันในขณะนี้บอลน้อยบินที่เขาลงมาฮอด สถานที่ริมโค้งหรือว่าแคมป์ของแล้วเนาะ ที่ว่า ไทยปนลาวลาวปนไทยกันย้อนว่า ทางไทยเพิ่นหับสมหลายเนาะ ตอนนี้กันยังหาซื้อ กระทงบ่ได้อยู่พี่น้อง อาผู้คนก็หลายหลาย ขนาดว่าแคมป์ของกว้างเลยเนาะ แต่ก่อนจะบ่มีแบบนี้ อ่าก็มีปีแรกปีนี้เนาะปีทมิตร ที่มีกันเจือน มีสถานที่นั่งสถานที่ยืนหลายนะพี่น้อง ขณะนี้หาลอยกระทงนะพี่น้อง หาซื้อกระทงก่อนจะลอยกระทง อันนี้ก็กระทงวะ โอ้กุ้งไก่เป็ด บ่แม่นกระทงพี่น้อง นี่กระทง เดี๋ยวสักอันเดียว อันเท่าไหร่นี่ สิบห้าพันเงิน ราคาสิบห้าพันนะพี่น้อง ตัวราคาไทยก็ห้าสิบบาท ได้ละเจ้าภาพเด้อ ตอนนี้มาได้มาเลาะซื้อกระทงนะพี่น้องเฮ้อเฮ้ออันเท่าไรนี่ไอ้ สิบพันกีบ หันน่ะเอาเลยหารุดซ้ำสี่สิบบาทไหลเกตธรรมดาเนาะไหลเกตสองห้าศูนย์แต่ว่าสองสามศูนย์นี่ก็ประมาณสามสิบบาทหรือสามสิบห้าขอบใจหลายๆเนาะอันนี้คือผู้เฮ็ดกระทงอ่าตอนนี้มาน้อยบิดดี้กับชิว่ารัวๆยาวๆไปเนาะเฮ้ยเดี๋ยวให้ชีไปเบิ่งหนักห้องเพลงอยู่ที่ทีฟัสก็คือเครือข่ายโทรศัพท์นะพี่น้องช่วงนี้บูธมาเองเนาะ อี ที แอล ทีฟัสและก็ลาวเทเลคอมแล้วก็จะไปสัตว์ฟุ้งพร้อมอีกตอนนี้เป็นลอยกระทงซะก่อนเนาะเฮ้ยคลิปนี้อาจจะยาวแต่ก็ยาวไปเลยซะ Nope. เอายาวไปนำกันเนาะยาวลายยาวม้วนแล้วก็ยาวลายพร้อมอีก Baonoy Indy ก็จะขอตัดไฟทีตอนนี้ Baonoy Indy เลาะจนเมื่อยก็ได้กระทงมาที่พี่มอยแล้วจะลงไปด้านลุ่มผู้คนหลายๆพี่น้องเลยนั่นน่ะก็คือนครเออมุกดาหารพี่น้องว่าผิดขอโทษเนาะนี่ก็คือเรือไฟที่เป็นลอยเรือไฟเนาะไฟก็รู้สึกว่าดับไปหลายเรือขนาดก็ใหญ่เติบเนาะนี่ก็คือบุคคลกำลังย่างลงย่างขึ้นป้าพี่น้องเอ้ยผู้คนหลายหลายสายยาวแนมเบิ่งป้างามหลายพี่น้องเป็นปีทำอิฐที่ว่ามีกันเจือนแล้วก็ลงสบายลอยกระทงพี่น้องเอ้ยบ่คือแต่ละปีย่างลุยลุยป่าลุยดงลงมาแคมของหรือว่าริมโขงสะหวันนะเขตแล้วก็มีขี้ตมว่าจ้างคนลงมาลงลอยกระทงให้พี่น้องเอ้ยผู้ละสิบพัน สามพันหรือว่ายี่สิบบาทสี่สิบบาทพี่น้องแต่มื้อนี้เฮามีโอกาสได้ย่างลงมาเองกับมือถือกระทงลงมา ถือว่าสุดยอดหลายพี่น้อง เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าภาคภูมิใจของชาวเมืองนครไกรสอนพรหมวิหาร หรือว่าแขวงสะหวันนะเขตนั่นเนาะ ต้องขอโทษนำบ่าวน้อยบินดี้เว้าเกอะเว้ากะ แต่ก็เว้าด้วยความจริงใจเนาะ เดี๋ยวเราก็สิมาลอยกระทงนะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศก่อนจักบาท บ่าวน้อยบินดี้ก็จะขอจบวิดีโอไปก่อน ขอถ่ายภาพนิ่งเนาะ ภาพนิ่งก็สามารถรับชมได้ที่ช่อง Baonoy Indy อยู่ที่ Facebook เป็นช่องเพจเนาะ อ่าในขณะนี้เราก็พากันไต่ธูปไต่เทียนเนาะ เสียบลงที่กระทงที่เราซื้อมา เพราะบ่มีโอกาสเฮ็ดกระทงพี่น้องปีนี้ แล้วก็คือมีเรือเพิ่นขับผ่าน
มาพี่มาพี่พี่
เป็นความภาคภูมิใจสิ่งหนึ่งเนาะพี่น้องที่ได้มาลอยกระทงในมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวน้อยกับบินดี้ก็ได้มากับคู่ฮักเนาะ มาลอย มาเห็นเรือไฟอ๋องามหลายพี่น้อง ในวิดีโอบ่าวน้อยบินดี้จะบ่คมชัดแต่ว่าในสายตาบ่าวน้อยบินดี้จะคมชัดแล้วก็ซาบซึ้งถึงใจ ที่เฮาแนมไปนี่ก็จะเห็นพระพุทธรูป อยู่ที่วัดภูมโนรม มีแสงไฟแสงจ้า จนเห็นในขณะ ในระยะประมาณห้าหรือสี่กิโลเมตรได้เนาะแต่ว่าโดยสายตาของผู้คนก็แนมเห็นได้ เป็นพระพุทธรูป องค์ใหญ่ อยู่ที่ภู วัดภูมโนรม ตามที่ว่ามาเนาะบ่าวน้อยบินดี้เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมายังที่นี้ แต่บ่าวน้อยบินดี้ในคลิป อี พี นี้ก็มีหลายที่ถ่ายใน ถึงเทศกาลบุญช่วงเฮืออยู่ที่นครไกรสอนพรหมวิหารหรือว่าแขวงสะหวันนะเขต บ่าวน้อยบินดี้ก็จะขอโอกาสลอยกระทง ไปลง สาธุ ขอให้สุขภาพแข็งแรง น้องบินดี้ลงเลยเด้อ สาธุ ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งเนาะเพิ่นส่งกระทงให้ก็ถือว่ามี ปัจเจกปัจจัยเล็กน้อย อ่าอันนี้ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง เป็นน้ำใจว่าง่าย เฮามาเบิ่ง เรือไฟเนาะเรือไฟแขวงสะหวันนะเขต ลอยไปสู่กลางน้ำแม่น้ำโขงหรือว่าแม่น้ำคองนั่นเองที่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ถือว่าประมาณหกสีได้พี่น้อง เป็นสีซ้ำกัน สีม่วง สีเหลือง สีเขียว สีบัว อันนี้ผู้คนก็ทยอยทยอยลงมาลอยกระทงสำหรับคลิปลอยกระทง Baonoy Indy ก็จบเพียงเท่านี้เนาะตัดไป อี พี หน้าไปที่สันมักปุ้งสำหรับคลิปสันมักปุ้งเจอกันที่ อี พี หน้าเรียบร้อยพี่น้องสำหรับลอยกระทงสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้บรรยากาศตอนนี้คนก็เต็มแคมป์ของหรือว่าริมโขงคนหลายหลายพี่น้องเอ้ยชาวเมืองสะหวันนะเขตชาวเมืองนครไกรสอนพมวิหารหรือว่าชาวแขวงสะหวันนะเขตอ่ามื้อนี้ม่วนซื่นเนาะว่าผิดพลาดหยังกะม่วนซื่นนำกันพี่น้องเอ้ยคลิปต่อไปนี้ Baonoy Indy จะพาไปสันหมากปุ้งหรือว่าสันลูกโป่ง